สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ goldaround.com goldaround วันนี้เมื่อช่วงเที่ยงเราได้นำเสนอเรื่องราวภาพรวมการเคลื่อนไหวของตลาดทองคำในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากันมาแล้วนะครับ มาในคลิปนี้เองเดี๋ยวผมจะพูดคุยกับทางประธานเจ้าหน้าที่บริหารของกลุ่มฮั่วเซ่งเฮงนะครับไปดูมุมมองของฮั่วเซ่งเฮงเลยว่าหลังจากนี้แล้วในไตรมาสที่2ฮั่วเซ่งเฮงมองว่าราคาทองคำจะไปอย่างไรต่อแล้วก็มีประเด็นอะไรที่ต้องจับตาบ้างนะครับแต่ก่อนจะไปพูดคุยกับทางประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มฮั่วเซ่งเฮงผมยังไงก็ฝากรบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ Go Around ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมจะไปพูดคุยกับทางคุณธนรัชต์ พสวงศ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มฮั่วเซ่งเฮงนะครับไปดูกันว่ามุมมองในตลาดทองคำไตรมาสแรกของฮั่วเซ่งเฮงเป็นยังไงแล้วไตรมาสที่2เราจะไปอย่างไรกันต่อดีจะจับตาอย่างไรจะวางแผนกันอย่างไรไปพูดคุยกันเลยครับสวัสดีครับคุณธนรัชต์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
อยากให้มองภาพรวมตลาดทองคำในไตรมาสแรกครับน่าพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ ก็ถือว่าในช่วงต้นปีราคาทองก็ปรับตัวขึ้นมาได้สูงนะครับ หลักๆก็มาจากเรื่องความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ความ
อือฮึ
เกาหลีเหนือ มีเรื่องการคาดการณ์การชะลอปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับ แล้วก็ความกังวลในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลกเข้าสู่ภาวะถดถอยครับ
ครับ
ก็เลยทำให้ไตรมาสที่1เนี่ยมีแรงซื้อทองคำเข้ามาค่อนข้างเยอะประจวบกับเป็นช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีนด้วยนะครับ
อือฮึ
ครับ
ส่วนราคา Gold Spot เองขึ้นไปทดสอบ $2,000 ได้แต่ก็ยืนไม่ได้นะครับร่วงลงมาแนวโน้มล่ะครับยังจะสามารถไปต่อได้เปล่าครับ
ครับจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของความกังวลในเรื่องของวิกฤตธนาคารนะครับจริงๆต้องบอกเรื่องข่าวดีอีกอันหนึ่งก่อนว่าตอนต้นปีเนี่ยประเทศจีนเนี่ยได้ประกาศในเรื่องของการเปิดประเทศนะครับซึ่งประเทศจีนเนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกรวมถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเขาเองหลังจากที่เขาใช้นโยบาย
อืม
Zero COVID
ครับ
เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดมายาวนานนะครับเพราะฉะนั้นจีนเองเนี่ยเป็นผู้บริโภคทองคำมากที่สุดในโลกนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีข่าวดีจากการเปิดประเทศจีนในส่วนของทองคำแต่ว่าราคาที่ขึ้นไปแตะระดับ
อือฮึ อืม
2,000 อันนั้นมาจากความกังวลในเรื่องของภาคธนาคารนะครับที่เราเห็นเรื่องของฝั่งสหรัฐอเมริกาที่มีแบงก์ล้มไป2แห่งนะครับแล้วก็ตามมาด้วยเรื่องภาวะวิกฤตธนาคารของยุโรปเองซึ่งถึงแม้ว่าจะมีการเข้ามาช่วยเหลือของภาครัฐเนี่ยก็คาดว่าความกังวลของภาคธนาคารเองอาจจะยังไม่จบในส่วนที่เป็นวิกฤตที่มีโอกาสที่จะลามไปทั่วโลกได้ครับก็เลยทำให้ปัญหาหนึ่งที่คนมองก็คือเรื่องของการเข้ามาอุ้มธนาคารปัญหาธนาคารเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะทำให้สหรัฐเนี่ยอาจจะต้องหาเงินมาจ่ายหนี้เยอะขึ้นและภาวะเงินเฟ้อที่ยังมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปได้ก็มีความเสี่ยงต่อการเกิดเศรษฐกิจถดถอยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นความเสี่ยงที่มองว่าอาจจะทำให้เศรษฐกิจโลกยิ่งเสี่ยงที่จะเกิดภาวะ
อืม ครับ อืม
stagflation ได้มากขึ้นครับเพราะฉะนั้นคงต้องจับตาดูว่าเศรษฐกิจของจีนและอินเดียจะเข้ามามีบทบาทยังไงเพื่อจะพยุงเศรษฐกิจให้โตต่อได้ครับก็คิดว่า 2,000 คือเป็นแนวต้านทางจิตวิทยานะครับหากมีเรื่องภาวะถดถอยของเศรษฐกิจเข้ามาอาจจะช่วยให้เลยจุดนี้ไปได้ครับแต่ถ้าณตอนนี้ก็ยังมองให้เป็นแนวต้านหลักอยู่ครับ
ครับ ไตรมาส2ฮั่วเซ่งเฮงอยากให้โฟกัสอะไรเป็นพิเศษครับ
ครับก็เมื่อคืนพอดีมันมีเรื่องของ OPEC นะครับที่ออกมาก็กลายเป็นอีกทางหนึ่งละเพราะว่ามีการปรับลดการผลิตน้ำมันนะครับมันก็เหนือคาดหมายนิดหน่อยเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยกำลังจะกลับมาเปิดเศรษฐกิจเพราะฉะนั้น
อืมๆๆ ครับ <chuckles>
มีโอกาสที่จะใช้น้ำมันเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการขึ้นราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะซ้ำเติมในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐที่มี
อืม
แนวโน้มเร่งตัวสูงขึ้นอยู่ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อไปซึ่งอันนี้อาจจะเป็นผลลบต่อราคาทองนะครับเพราะฉะนั้นมุมมองก็เลยปรับแนวรับแนวต้านนะครับให้อยู่ประมาณ 1,945 เหรียญ
ครับ
คือแนวรับนะครับแล้วก็แนวต้านก็ประมาณ 1,970 เหรียญครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะต่ำลงมากว่าแนวต้านเดิมที่ 2,000 ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องมาติดตามเรื่องนี้ต่อไปครับเพราะว่าเมื่อคืนราคาน้ำมันเองก็กระโดดขึ้นมา 6% ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะครับ
โอ้แต่ระยะกลางระยะยาวทองคำก็ยังดูดีถูกไหมครับ
คิดว่าในเรื่องของปัญหาของวิกฤตธนาคารอาจจะเป็นจุดที่ต้องจับตาดูครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วผมคิดว่าในช่วงไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ราคาทองก็ไม่ค่อยมีปัจจัยให้
<chuckles> ครับ
มากเท่าไหร่นะครับแล้วก็พอข่าวเรื่อง
อืม
OPEC เข้ามาก็อาจจะทำให้ราคาทองถูกกดดันแล้วก็ถ้ามันมีโอกาสหลุดไปแนวรับที่ถึง 1,920 1,930 ผมคิดว่าคงจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาครับ
แล้วทองไทยล่ะครับฮั่วเซ่งเฮงคาดการณ์ยังไงครับ
ครับทองไทยก็แนวรับก็ประมาณ 31,700 31,600 ครับและแนว
โอ้โฮครับ
ก็ด้วยค่าเงินที่ยังอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คงจะอยู่ประมาณ 32,100 บาทครับ
อืมก็โอ้โฮยังแข็งมากเลยนะครับทองคำไทยไม่ลงง่ายๆเลยนะครับ
ใช่ครับเพราะค่าเงินยังยืนอยู่ในจุดที่เราคุยกันตอนนี้ก็ประมาณ 34.45 ครับยืนทำให้ยืนได้สูงครับ
แนว แนวไหนควรจะเข้าซื้อดีครับทองไทย
ทองไทยก็ประมาณ 31,000 ต้นๆนะครับก็คิดว่าเป็นจุดที่นักลงทุนก็คงจะเริ่มกลับเข้าไปซื้อได้บ้างครับ 31,500 ถึง 31,600 นะครับ
โอ้ยังสูงมากเลยนะครับตอนแรกไม่แต่โอกาสหลุด31,000นี่มีน้อยเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ผมคิดว่ามันต้องมาดูคู่กันไปแต่ว่า
อืม
ที่ประเทศเราจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นในช่วงประมาณเดือนตุลาไปเนี่ยผมคิดว่าก็จะทำให้เงินบาทแข็งค่าในช่วงไตรมาส 3ไปครับก็อาจจะทำให้ทองปรับลงมาได้หน่อยหนึ่งครับ
อ๋อ โอเคขอบพระคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ต้องขอบคุณคุณธนรัชต์ พสวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มฮั่วเซ่งเฮงที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับอย่างที่คุณธนรัชต์บอกหลังจากนี้ทองคำยังคงยังต้องจับตาอีกหลายเรื่องนะครับมีเรื่องใหม่เข้ามาอีกแล้วก็คือเรื่องของราคาน้ำมันซึ่งอาจจะทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้นก็ต้องมาดูละครับว่าเฟดจะตัดสินใจยังไงยังจะกล้าขึ้นดอกเบี้ยทั้งที่ภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจก็เริ่มจ่อเข้ามาแล้วแต่เงินเฟ้อจะกลับมาสูงขึ้นอีกเฟดจะทำยังไงประเด็นนี้น่าสนใจนะครับราคาทองคำในระยะสั้นยังอาจจะถูกกดดันนะครับจากตัวเลขของราคาน้ำมันที่สูงขึ้นแต่ว่าระยะกลางระยะยาวก็ต้องมาดูว่าจะมีปัจจัยอะไรเข้ามาเพิ่มเติมอีกบ้างก็ต้องติดตามกันนะครับทางโกลาก็จะหาข้อมูลดีๆข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตลาดทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับก่อนจากกันยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของโกลาด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ GOLDAROUND ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ